สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Clash of Clans ต่อ อี พี แปดนะครับ อ่า ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะครับ แจมบล็อกมาตรงนี้รอบหนึ่งแล้วนะครับ ตรง อ่า ตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดเลย ก็คือหมู นี่ครับ Special Event นี่ครับ บอลลูนกับหมูนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ยี่สิบหก ยี่สิบหก บาท ลดครึ่งราคาสองอันนะครับ นี่ครับก็มาดูวอลนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ เพราะว่ามันแพ้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ตีครับ เนี่ย ก็ตีไปรอบเดียวเนี่ย มีผมคนเดียวที่สามนะในวอล เนี่ย หมูหมูมันถูกก็เลยจัดไปยี่สิบนะครับ ชนะ นี่ครับ ปล่อยจากด้านบนนะครับ อ่าวอออกมานะครับ วอออกมาแล้วก็ปล่อยไปนะครับ ตรงนี้ครับ รอแป๊บ ปล่อย Barbarian เวลห้านะครับ เดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้เราก็ปล่อย Barbarian อีกครับ เอ้ยปล่อยปล่อย Barbarian แล้วก็ Archer Queen ไม่ได้ใช้อันนั้นเลย ไม่ได้ใช้เอออะไรวะ เฮ้ยใช้พ่อมดหนึ่งตัวนะครับ ยิงอันนี้ยิงบอลลูนให้ตาย เนี่ยครับ หมดละ แล้วก็มาปล่อยด้านบนนะครับ พอดีนะครับอุ้ยพ่อมดนี่ถ้าเกิดตายตายหมดเลยนะครับ เราชนะ หมูหมูต้องยี่สิบตัวทำไมจะไม่ชนะ แค่สิบสี่ตัวยังชนะแล้วเลยอ่ะ นี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นึกว่าจะไม่ชนะซะแล้ว ก็แปดจุดหกห้าจะไม่ชนะซะแล้ว ได้หนึ่ง ได้สามครับนี่ครับพี่คำครับ คำครับโอ้ยเล่นโหด เป็นผมนะผมถ้าเกิดชนะแล้วนะจะเอาโบนัสนะก็ปล่อยโกเลมด้านบนแล้วเนี่ยด้านบนโกเลม ปล่อยอุ้ย จะเอาบ้านก็พอเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านอยู่ใกล้มากเลยปล่อยสเปลตรงนี้ แล้วก็ระเบิดระเบิดระเบิด เนี่ย โคตรเทพ โอ้เสียไปเยอะมากเลยพ่อมดอะ พี่คำโคตรเทพเลย เนี่ย ได้พ่อมด รู้ว่าจะไม่ได้ซะแล้ว อาโชคควีนช่วยได้สองดาวแล้วแพ้ครับ ไปดูบ้านไปดูบ้านคนแรกซะหน่อยครับ บ้านเขาก็เทพนะ บ้านเขาเทพมากเลย เดี๋ยวลองตีหน่อยดิ ยาวไปถึงบ้านนะครับ โอ้ยสุดบินบอล โอ้ตายหมดเลย โอ้ตาย ได้แน่เลย เอ้า ชนะ โอ้ไปกล้าไปครับชนะครับ ครับ อ่าก็มาดูนะ เขาตีบ้านเราโคตรเยอะตีบ้านแรกครับอลินเนี่ย เขามาตีบ้านบ้านบ้านของอุ้ย เนี่ยบอลลูนอ่ะมันมันลดอยู่นะตอนนี้ บอลลูนกับ ฮอกไรเดอร์นะครับรีบรีบซื้อนะครับ ไม่เห็นมีอ๋อเจอละ มันไม่ได้ได้แค่ดาวเดียวนั่นแหละ เนี่ยได้ดาวเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวนี้แพ้หลายรอบนะบอ ไม่ค่อยมีใครตีอะมีผมตีอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ยแพ้เยอะมากเลยตั้งแต่ เกออสเตรเลียเนี่ย แพ้หมดเลยนะ ไม่ค่อยมีใครตีน่าเบื่อ เนี่ยดูบ้านผมดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตาจัดบ้านใหม่ดูใน YouTube เขาไม่เห็นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันมาจากทางนี้ได้หรอวะ อุ้ยตายหมด เสียดายว่ะ โหมันเหลือยาอีกตั้งอันหนึ่ง มันปล่อยอะไรของมันมาวะเนี่ย ตัวโคตรเทพเลยแต่ละตัว โหดูมันเดี๋ยวครับมันเก่งมากเลยอลินเก่ง A L I N นะครับ สาอุ้ย น่ะมันมีแต่คนเล่นหมูครับหมูมันก็เลยง่าย อู้หมูปล่อย ง่ายๆ โอ้ยโกเลมตายโกเลมตาย น่ะดูดิ พอหมูโมราคามันเล่นเยอะจังเลย หมูเวลห้าก็ยอมครับมันเก่งมากเลยหมูเวลห้าเนี่ย ระเบิดอันนึงไม่ตายครับ โอ้ วิ่งเร็วด้วยก็บินก็วิ่งเร็ว อ่า ก็ขอจบกันเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าก็ถ้าเกิดหมด อี พี แล้วนะครับ ไปเล่นเกมอื่นนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย